มาบอกลาปัญหาหน้าโทรมด้วยนวัตกรรมใหม่ของทางแบรนด์กันค่ะ เป็นสารสกัดที่บำรุงล้ำลึกฟื้นฟูผิวได้อย่างชัดเจน ด้วย UBiofresh Oil Control and Fine Pore Serum ในหนึ่งกล่องจะมีขวดเซรั่มกับผงเซรั่มมาให้ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ล้ำลึกกู้ผิวหน้าได้อย่างเร่งด่วน เนื้อเซรั่มเข้มข้นซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างไว มีเทคโนโลยีโปรไบโอติกทางชีวภาพที่เรียกว่า เอ เอ บี เอ็น ดี แอล และมีสารสกัดอีกตัวของทางแบรนด์ UBiofresh แอล วาย ซี ดี ซึ่งเป็นส่วนผสมของเซรั่มขวดนี้ วิธีใช้เปิดฝาขวดเซรั่มแล้วก็เทผงเซรั่มลงไปในขวด จากนั้นปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน หยดเซรั่มลงบนผิวหน้าให้ทั่ว แล้วก็ค่อยๆ นวดเบาๆ เขาจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียน ลดความมัน เติมความชุ่มชื้นให้ผิว ใครที่ผิวอ่อนล้าพักผ่อนน้อย ตัวนี้เขาก็กู้ผิวได้อย่างเร่งด่วน ทีนี้ก็บอกลาปัญหาผิวหมองคล้ำไปได้เลย ไว้ใจ UBiofresh